ค่ะ กราบสวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเด้อ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องเนาะค่ะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้ว แอดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะ FC ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ปู่ก็ได้เดินทางมาอัดแผ่นเสียงเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งพร้อมแล้วเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เดินทางมากับปู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อัดแผ่นเสียงเนาะค่ะ เตรียมอัดแผ่นของคำบูชาปู่อายตนะเนาะค่ะ ถวายปู่อายตนะกับปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมาเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ กราบสวัสดีงามๆ ค่ะ ค่ะ บัดนี้แอดถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งตรงสตูดิโอเนาะค่ะ ตรงที่เขาเจ้าอัดแผ่นเสียงเนาะค่ะ จักมันเว้าถูกหรือเว้าผิดบุค่ะพี่น้องค่ะ สตูดิโอเนาะค่ะ ฮอดแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ก็ซึ่งก็รอ ตอนนี้รออาจารย์เพิ่นมาอัดแผ่นเสียงให้เนาะค่ะ ค่ะ นี่แอดก็เพิ่งเดินทางมาเป็นเทื่อแรกเนาะค่ะ พอดีเขาเจ้าเปิดเพลงของแม่ผ่องศรีอยู่เนาะค่ะ ก็เลยไปใกล้ปู่บ่ได้เนาะค่ะ FC ก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศรอบๆ ให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งตรงนี้ก็สิเป็นเตรียมการอัดแผ่นเสียงเนาะค่ะ ห้องบันทึกเสียงเนาะค่ะ พี่น้องป้องปาย ค่ะ ซึ่งตรงอัดแผ่นเสียงนี่ก็สิอยู่บ่ไกลตรงจากตลาดรังสีนามาเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ ซึ่งอยู่บ่ไกลเนาะค่ะ อยู่หลังขนส่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่หลังขนส่งค่ะ อยู่หลังขนส่งเมืองอุดรเฮานี่แหละค่ะ FC ค่ะ กับมื้อนี้ได้เดินทางมากับปู่เนาะค่ะ เพิ่นเปิดเพลง ก็เลยไปถ่ายใกล้ๆ บ่ได้ค่ะพี่น้อง อีกจักหน่อยค่อยสิได้อาจารย์นัก อาจารย์ที่เพิ่นอัดแผ่นเสียงมาฮอดก็ค่อยสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เตรียมการไว้เนาะค่ะพี่น้อง เตรียมการอย่าฟ้าวไปไสเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องก่อนเนาะค่ะ ซึ่งมื้อนี้มาอัดแผ่นเสียงสองเพลงค่ะ ของปู่นาคเฮาเนาะค่ะ เป็นคำถวายปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะ เฮาก็มาฟังไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ว่าสิม่วนส่ำใดเนาะค่ะ ที่ปู่เพิ่นร้องเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ซ้อมมาหลายมื้อแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ อาจารย์นักแต่งเพลงก็มาฮอดแล้วเด้อค่ะ FC ค่ะ อาจารย์ตั้งแต่งเพลงนี่ก็เป็นอาจารย์ชื่อดังเนาะค่ะ ของประเทศเฮากับประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะ FC ค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาพร้อมกันกับมากับเจตู่เด้อค่ะ เจตู่นะคะ ค่ะขอบคุณ FC ที่เขามาเป็นกำลังใจกันเนาะค่ะ ค่ะจักหน้อยเฮาก็สิท่าอาจารย์เพิ่นมาฮอดก็สิได้ไลฟ์สดให้เบิ่งอีกเนาะค่ะพี่น้อง
ระวังเสียงเพลงเขานะ เสียงเพลงเขาดิ สถานีวิทยุพระเจ้าที่นี่
จ้ะ ค่ะอันนี้เป็นส
เสียงเพลงเขาสิล็อกนี่
ถานีวิทยุเนาะค่ะเพิ่นอาจสิเปิดเพลงปู่ว่าระวังลิขสิทธิ์เด้อว่าซั่นปู่ว่า ค่ะ ค่ะช่วงนี้ช่วงรอเนาะค่ะ
ถามเรา ว่า ฝันเกี่ยวปู่ว่าซั่นปู่อายุพอดีแล้วเราว่า56 57แล้วว่าซั่น เราก็มาให้
ค่ะชมบรรยากาศก่อนเนาะค่ะ ปู่ก็กำลังนั่งถ่าอยู่เนาะค่ะ FC ค่ะนั่งถ่า เตรียมพร้อมเข้าอัดแผ่นเนาะค่ะ FC
เจ้าของบ่มีสิ้นก็เลยบ่ได้
สถานี
ได้บ่ล่ะได้บ่ล่ะ
คือก็หากับ77คือกัน
คือกันเลยพ่อคือกัน
เลขมีสามตัวมันก็มีหนึ่งมีห้ามีเจ็ด
บุญท่านในฮอดบุญท่านในฮอดพ่อ
เดี๋ยววันนี้ให้แค่สามชุดแค่นั้นสามตัวบนกับสองชุดล่าง
อืม ค่ะปู่
วันที่ 6นี่ปล่อยแล้ว
ค่ะ วันที่6เนาะค่ะ ปู่ก็สิได้ปล่อยแล้วซั่นปู่ว่าค่ะ
6ปล่อยไปก่อนสองตัว กำลังขี่รถหาเลขหลักกิโลอยู่ที่ปล่อยตัวใด
สวัสดี <laughs> ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
จ้า
จ้านี่ค่ะพ่อเพิ่นก็อาจารย์นักแต่งเพลงค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
อ๋อครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
อาจารย์จืดเวียงจันทร์
อาจารย์จืดเวียงจันทน์นะคะ
นักแต่งเพลงชื่อดังสองฟังโขง
สองฝั่งโขงนะคะเด้อนี่ค่ะพ่อจืดค่ะ อาจารย์จืด
ระวังเสียงเพลงเขาเจ้าแน่
ค่ะ เสียงเพลงมาโดดห่านเลยพ่อ อีกเอา10 นาทีหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ก่อนเข้าอัดแผ่น
ใหญ่โพด
ใหญ่บ่
ก็ดี มันมาตรฐาน มันมาตรฐาน มันมาตรฐานมันบ่คือจังของน้อยๆปานนั้นพุ่นละบัดนี้หมุนหน้าหมุนหลังก็ได้บ่บัดนี้
จ้ะ
ครบวงจรแล้วปานนั้นพุ่นละ มันก็ดีครับ ครบวงจรปานนั้นพุ่นละ
ซ้อมซ้อมซ้อม
สองกล่อง
จ้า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 บ่ยาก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  แฟนคลับก็ไล่ซะ
<laughs>
ยังมันเล่นกล้องยังขึ้นลงขึ้นลงนี่ว่าอย่าง
นะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นสถานีวิทยุเนาะค่ะเนาะ
97อุดรเรดิโอ FM 97อุดรโร
สารธรรมะสาระบันเทิง
ห้องอัดอุดรเรคคอร์ด
ห้องอัดอุดรเรคคอร์ด ไปแล้วนะพี่น้อง
ไปแฟนแค่ผ้าลงมา
ค่ะเขาเจ้าเปิดเพลงค่ะพี่น้องเขาเจ้าเปิดเพลงค่ะเพลงเขาเจ้าเฮาอัดบ่ได้นะถ้าเพลงปูอัดได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ถ้าเพลงปูเฮาอัดวิดีโอได้นะคะถ่ายทอดสดได้ค่ะถ้าเพลงปูแต่ว่าถ้าเพลงคนอื่นเป็นลิขสิทธิ์ค่ะพี่น้อง ค่ะเป็น ห้องเป็นสถานี วิทยุพร้อมเป็นห้องอัดพร้อมเด้อค่ะอยู่หลังขนส่งเด้อค่ะพี่น้องป้องปายค่ะอยู่หลังขนส่งเมืองอุดรเฮานี่แหละค่ะฟ้าก็ฮ้องหึมหึมมาแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะอยู่เป็นหมู่กันอีกจัก2 นาทีเด้อค่ะบาดปู่อัดแล้วสิได้ฟังเสียงเนาะค่ะว่า ปู่ร้องเป็นจังใดมาจังใดเนาะพี่น้องเนาะค่ะอยู่เป็นกำลังใจกันก่อนเด้อมื้อนี้ค่ะมาฟังปู่ร้องสู่ฟังเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังรออาจารย์เพิ่นมาอยู่เนาะค่ะอาจารย์เจ้าของห้องอัดเนาะค่ะ กำลังเดินทางใกล้สิฮอดแล้วล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ จ้ะแม่ลบเสียงเพลงเลยออกมาทางหน้าบ้านก่อน <laughs> ค่ะเด้อผู้ใดร้องเพลงม่วนๆอยากมาอัดแผ่นเสียงกับมาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดร้องเพลงม่วนๆอยากมาอัดแผ่นเสียงเป็นของเจ้าของก็มาได้เด้อค่ะอยู่หลังขนส่ง เมืองอุดรเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะอยู่ใกล้ๆกันกับตลาดลังสีนาอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแอดผ่านไปผ่านมาหลายเทื่ออยู่ค่ะหังบ่ได้แวะค่ะพี่น้องค่ะ มานำปู่นาคเฮาก็เลยได้มาเห็นเนาะค่ะว่าสถานีตรงนี้บ่อนอัดแผ่นเสียงเขาเจ้าอยู่ตรงนี้เนาะค่ะก็ฮอดแต่เคยเห็นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ขอขอบคุณ FC ที่เขามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อมื้อนี้ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ ค่ะบัดนี้คันปู่ได้เริ่มเข้าห้องอัดก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเทื่อหนึ่งเนาะพี่พ่อแม่พี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆให้เด้อพี่น้องค่ะสิได้ฟังเสียงปู่นาคเข้าไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไลฟ์สดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันมีเสียงเพลงมันเป็นสถานีวิทยุพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเวลาเพิ่นเปิดเพลงมันก็สิเข้าโทรศัพท์เนาะค่ะย้านติดลิขสิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็จักหน่อยสิไลฟ์สดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก็สิเบิ่งตอนปู่อัดแผ่นเสียงเนาะค่ะก็มาเข้ามาฟังพร้อมๆกันเนาะ FC เนาะค่ะจั่งใดก็ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องน้อยๆเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไป อย่าลืมนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจเฮาให้เด้อพี่น้องค่ะจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องอีกสักครู่เนาะค่ะแล้วก็สิได้ไลฟ์สดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ